สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเข้าครัวมาทำเบเกอรี่กันค่ะ มาทำเค้กเบคอนมะกอกดำกันนะคะ สไตล์ฝรั่งเศสกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบกันนะคะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบกันแล้ว เราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาปั่นเนยกับน้ำตาลทรายนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เนยนี้เราใช้เนยเย็นนะคะ เราก็จะปั่นผสมกับน้ำตาลทรายให้เขาขึ้นฟูเลยนะคะ ก็เราก็สังเกตว่าตอนนี้เนยกับน้ำตาลทรายเราละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่ตัวสารเสริม SP ลงไปตีผสมให้เขาเข้ากันนะคะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเนื้อสปันเค้กนะคะ ก็จะใช้เวลาในการตีนานกว่าเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ เราก็จะตีเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาขึ้นครีมขาวนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ต่อ มาเราก็
Deep in the shadows,
จะมาใส่
I know it's hard
ไข่ลงไปนะคะ
to put one foot in front of the other.
เราจะค่อยๆใส่ทีละฟองนะคะ
Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
ตอนนี้เราก็จะมา ปั่นเขาประมาณ
Stand or fall to find out what you say.
อีกครึ่งชั่วโมงนะ คะจน ไข่เราเข้ากับ
No more hate.
ส่วนผสมเข้ากันทุกอย่างนะคะ จน เขาเป็นครีมขาวๆเลยนะคะ
Just admit that you're just afraid.
เราก็จะ
Time to let go of all your
ต้อง ปาดขอบข้างๆเขาลงหน่อยนะคะ
fears and pride.
แล้วก็ปั่นต่ออีกนะคะ
Stand up beside me, don't You hide. We can build a better place
ค่ะตอนนี้เรา ก็ตีมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะขั้นตอน
if we can just find a way
ต่อไปเราก็จะมาใส่เป็นนมผงลงไปนะคะ
that we can live a better day.
นมผงที่เรา ร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
แล้วก็ ค่อยๆ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ปั่นใส่ลงไปเลยค่ะ
We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ต่อมาเราจะใส่เป็นนมสดลงไปค่ะ หรือใช้เป็นนมข้นหวานนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นนมสดแทนได้นะคะ เดี๋ยวก็จะปั่นต่อลงไปค่ะ
No more hate.
ต่อ มาเราก็
Just admit that you're just afraid.
มาปาดขอบข้างๆเขาลงหน่อยนะคะ
Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place
ต่อมาเราก็จะใส่แป้ง ที่เรา
if we can just find a way
ร่อนผสมกับ ผงฟูแล้วก็วานิลาผงเรียบร้อยแล้วนะคะ
that we can live a better day.
เราก็ผสมร่อนใส่ผสม ลงกันเลยค่ะ แล้วเราก็ปั่นต่อนะคะ อันนี้เราจะใช้สปีดต่ำหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเราฟุ้งกระจายนะคะ เราจะค่อยๆปั่นไปถึงค่อนข้างเร็วนะคะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ค่ะตอนนี้เราก็ปั่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ใช้ได้
Let's come together, lift your spirit for the cause.
แล้วนะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปอีกค่ะ
We should be equal, should be living free. All
ขั้นตอนต่อมา เราก็จะมาเจียวเบคอนก่อนนะคะ ให้เจียวไล่น้ำมันออกนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาใส่กับเค้กที่เราตีไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะกอกดำนะคะ ที่เราหั่นสับเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ปั่นเข้ารวมกันเลยค่ะ แต่เบคอนของเรานี่เราจะทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ แล้วถึงจะเอามาใส่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ไปวอร์มเตาอบไว้ได้เลยนะคะ เราจะอบไว้ที่ 140 องศานะคะ ประมาณ 40 นาทีนะคะ หลังจากตีเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หนืดๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเทใส่ในพิมพ์ไว้กันนะคะ
Time to let go Of all your fears and pride, stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a
หลังจากนั้นเราก็จะมาเกลี่ยเขาให้เสมอกันนะคะ แล้วก็เคาะไล่ลมไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันค่ะ แล้วออกมาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะน่ากินขนาดไหน
We should be equal, should be
ค่ะตอนนี้เค้กเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันค่ะ ด้วยการใช้ไม้แหลมนะคะ จิ้มลงไปที่ตัวเค้กนะคะ เช็คดูว่าสุกหรือยังนะคะ ถ้าไม่มีแป้งติดไม้ก็แปลว่าเค้กเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาไว้ให้เย็นตัวหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะมาซีล แล้วนำไปเข้าตู้เย็นไว้สัก3ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวออกมาหั่นกันค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาผ่านไป4ชั่วโมงนะคะ เค้กเราก็เย็นเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะออกจากซีล แล้วเราก็จะมาหั่นมาทานคู่กับกาแฟกันเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ เพื่อนๆชอบอยากให้ทำคลิปอันไหนก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปนะคะ แล้วเราจะจัดให้ค่ะ
You hide.
ค่ะ เราก็จะมาหั่นกันนะคะ นี่ค่ะ
If we can just find a way, then we can live a better day. Then we can live a better day.
เพื่อนๆก็กะขนาดเอาตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในเราก็จะเป็นได้ประมาณนี้นะคะ
We can live a better day.
เค้กเราจะนุ่มฟูมากเลยค่ะ ทานเป็นอาหารเช้า หรือว่าทานคู่กับกาแฟก็อร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเราก็มาทานด้วยกันค่ะ ค่ะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all.